เหรอวะ
ไม่รู้อ่ะที่ไหนอ่ะผมไม่ได้อยู่
ชิ่งมายังนะ
ยัง ไปนอนนะมั้ง หลับนะมั้ง
มกชัยบัญชา
นั่นแหละ หมกชัยบัญชา จำไว้ จะไม่ขึ้นใจพวกมึง
ไปที่ซื้ออวนมาที่หมกชัยบัญชา เออมาตั้งแต่เด็กๆ
เออนั่นแหละต้องอย่างนั้น
มาตั้งแต่คลานได้ หมกชัยบัญชาตำนานทางอ้วน
เออ
<laughs> นี่แหละของแท้
หลับ หมกชัยบัญชา
ของจริง ไม่ใช่ของเล่นหมกชัยบัญชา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 
พอแล้วพอก่อน